สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
sme รวยทะลุมิติกับดิฉันชาทินีบุญบลค่ะ
ค่ะ และดิฉันสุรีรัตน์สุนทองแท้ค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้เราทั้งสองคนค่ะ มาบุกกันถึงบริษัทในเครือของกุสมัยกรุ๊ปเลยทีเดียวค่ะซึ่งวันนี้ค่ะเดี๋ยวพี่ฮอนนะคะจะพาน้องบู้แล้วก็คุณผู้ชมค่ะ
อือหือ ค่ะ ค่ะ
ไปร่วมสัมภาษณ์นะคะกับดรวิโรจน์ค่ะ ซึ่งเป็นประธานกรรมการของบริษัทค่ะ
อืม
และวันนี้ค่ะเขาเปิดเป็นรูปแบบของแฟรนไชส์ด้วยซึ่งมีด้วยกันทั้งหมดสี่แบรนด์เลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ อือหือ
แต่วันนี้นะคะเราจะมาเน้นคุยในเรื่องของดรซูชิกันค่ะ
โอ้ ค่ะ พี่ฮอนและบูนะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปพูดคุยกับเชฟค่ะ ในเรื่องของวิธีการทำซูชิตางๆการเลือกวัสดุวัตถุดิบอุปกรณ์นะคะ
อ่า อ่า
รวมไปถึงนี่เลยค่ะประวัติของซูชินิดนึง
การเรียนการสอนการอบรมด้วยอืม
ใช่มีการเรียนการสอนด้วยค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมห้ามพลาดนะคะ พลาดไม่ได้เลยค่ะ
ค่ะงั้นก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมค่ะ ตามบู้นะคะ ไปคุยกับเชฟเกษมศักดิ์กันก่อนเลยค่ะ
ค่ะ
And I know that you have something to say. Watching every inch of my body, like you wanted to play. Oh, why you look so sexy? Yeah.
ค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะบุ๊กก็จะพาคุณผู้ชมค่ะ มาพูดคุยถึงวิธีการทำซูชิค่ะ ซึ่งหลาย ๆ คนสนใจมากเลยรวมไปถึงตัวบู้ด้วยนะคะ และผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับบู้ในรายการค่ะ นั่งอยู่ข้างๆบู้แล้วค่ะ นั่นก็คือคุณเชฟเกษมศักดิ์ป้อมสุวรรณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ ก่อนอื่นเลยขอถามนิดนึงค่ะว่าโดยส่วนตัวเชฟแล้วเนี่ยเป็นคนชอบทานซูชิไหมคะ
ชอบครับ
อ๋อ ก็เลยแบบว่ามีการเรียนรู้ฝึกลองผิดลองถูกหรือว่ายังไงคะถึงได้มาเป็นเชฟในวันนี้อะค่ะ
ครับผม ก็คือ
อือฮึ
ปลามีประโยชน์นะครับผมผมผมก็เลยศึกษาว่าเออทำไมคนญี่ปุ่นถึงชอบ
อ่ะฮะ อือฮึ
นิยมบริโภคปลาก็เลยศึกษาเลยว่า
ค่ะ อ่าฮะ
เขา ทานปลาอะไรกันบ้างแล้วก็เข้าอินเทอร์เน็ตดูบ้างดูหนังสือเปิดตำราทุกอย่างศึกษาหมด
ค่ะ อือฮึ อ่าฮะ ค่ะ
แล้วก็มารวบรวม
อ่าฮะ ก็อ่าฮะ
เป็นฮะ
ก็เลยมาได้เป็นเชฟในวันนี้เลยเห็นบอกว่ามีประสบการณ์มากว่าสิบปีเลยด้วยกันใช่ไหมคะก็คือแบบว่ามีเป็นเชฟตาม
ใช่ผม ครับผม ครับผม
restaurant อะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะและนี่เลยล่าสุดนี้มีการเปิดธุรกิจแฟรนไชส์ด้วยแล้วก็จะมีการเปิดสอนด้วยใช่ไหมคะ
ครับผมครับ ครับผม
โดยตรงนี้อ่ะเชฟเป็นคนสอนเองเลยหรือเปล่าคะ
ครับคือส่วนหนึ่งผมสอนด้วยแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเราก็มีอ่าชมรมเชฟญี่ปุ่นใช่ไหมครับเราก็เราก็มีอ่าอาจารย์พรรคพวกที่เป็นเชฟด้วยกัน
อือฮึ อ่าฮะ อือฮึ อ่าฮะ ค่ะ อือฮึ
อ่าจะมาช่วยสอนด้วยครับผม
ค่ะอ๋อ และการสอนเนี่ยค่ะมีทั้งหมดกี่ขั้นตอนกี่วันอะไรยังไงอะคะ
ก็คือถ้าใน
อือฮึ
ขั้นตอนในการที่จะทำดรซูชินะครับผม
ค่ะ
ผมให้เวลาสามวันครับผม
สามวันนี้คือเป็นแน่นอนเลยใช่ไหมคะ
ก็คือเป็นครับผมเป็นแน่นอนครับผม
อือฮึ แล้วแบบขั้นตอนอะไรอย่างเงี้ยความยุ่งยากอะมันอยู่ที่ตรงไหนคะ
ก็คือเรามีเทคนิคในในการสอนให้มันง่ายไงครับผม
อือฮึค่ะก็คือว่าอย่างสมมติตัวผู้เองเนี่ยอยากจะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับธุรกิจนี้แต่ว่าทำซูชิไม่เป็นเลยไม่เคยมีความรู้ทางด้านนี้เลยอย่างเงี้ยค่ะสามารถจะเป็นแบบเป็นคนที่มีมืออาชีพเป็นมืออาชีพเลยในการที่จะมาทำซูชิอย่างเงี้ยได้ไหมคะถ้าเข้ามาเรียนแล้วเนี่ยค่ะ
ครับผม ก็คือได้ครับผมก็คืออาจจะว่า
อ่าฮะ อือฮึ
ช่วงที่คุณมาติดต่อเรื่องที่จะทำ
ค่ะ
แฟรนไชส์ดรซูชินะครับ
ค่ะอืม
เราอาจจะมีข้อมูลให้คุณไปศึกษาก่อนว่า
ค่ะ อ๋อ
นี่นะซูชิถ้าคุณจะทำคุณต้องเรียนรู้ตรงนี้ไปก่อน
ค่ะ อ่าฮะ
เสร็จแล้วปุ๊บ
ค่ะ
เราก็เราก็สอบถามคุณอีกครั้งหนึ่งว่าคุณมั่นใจหรือยัง
อือฮึ อืมก็คือต้องมีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของตัวเองด้วยแล้วใช่ไหมคะ
ถ้าคุณ ใช่ใช่ครับผม ถ้าคุณมั่นใจเราก็โอเคเราก็เราก็จะเริ่มเทรน
ค่ะ ค่ะ
เริ่มจากวัตถุดิบต่างๆความเป็นมาของซูชิเป็นยังไงเราจะทำอะไรกันบ้าง
อ่าฮะ อื ม ค่ะ
ให้คุณค่อยๆเรียนรู้ไปก่อนว่าเออเริ่มต้นเนี่ยเราควรรู้อะไรรู้อะไร
อ่าฮะ อือฮึอ่าฮะ
เสร็จแล้วค่อยเราเราค่อยป้อนวิธีวิธีวิธีการทำงาน
อ่าฮะ ค่ะเมื่อสักครู่นี้อยากได้ยินว่าความเป็นมาของซูชินี่ซูชิมีความเป็นมาด้วยเหรอคะ
ก็มีครับผม
คือยังไงอะคะเล่านิดนึงได้ไหมคะ
มันมันมันก็คือเป็นตำนานของญี่ปุ่นนะครับผมคือตำนานที่ว่า
อือฮึค่ะ
คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาหาวิธีบริโภคที่ฉลาด
อ่าฮะ อ่าฮะ ค่ะ
คือ คนเราคนคนบ้านเรานะครับผม
อ่าฮะค่ะ
เกี่ยวกับอาหารเนี่ยบอกว่าปลาดิบ
ค่ะ อือฮึ
เป็นอะไรที่แบบ ไม่ใช่
อ่าฮะแบบอย่างสมมุติเราเนี้ยมันไม่สุกอะแล้วมันจะทานได้ยังไงใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับแต่ว่าคนญี่ปุ่นคือเขาอยู่
อือฮึ
เป็นเกาะกลางทะเลน้ำลึก
อื
นะครับผมเป็นกระแสน้ำอุ่นกระแสน้ำเย็น
ม อ่าฮะอ่าฮะ
เขาก็หลังจากหลังจากสงครามโลกเขาก็ปิดประเทศใช่ไหมครับผมเขาก็
อ่าฮะ อ่าฮะ
อะไรที่เป็นความรู้เขาก็ศึกษาศึกษาแล้วเขาก็เอามาวิจัยวิจัยเสร็จแล้วเขาก็
อืม อืม
วัตถุดิบอาหารที่หาง่ายที่สุดของเขาคือปลา
อืม อือฮึอ๋อ
เขาก็เอาทุกอย่างเกี่ยวกับปลากุ้งหอยปูปลาเข้ามาศึกษา
อ่าฮะ อ่าฮะ
ว่าการบริโภคดิบกับทานกับการบริโภคสุกเนี่ยอะไร
อือฮึ
ได้ประโยชน์มากกว่ากัน
อืม นิดนึงค่ะแล้วในเรื่องของแบบหลายคนเนี่ยดิบอย่างเงี้ยใช่ไหมมันจะมีตัวพวกพยาธิอะไรอย่างเงี้ยคืออย่างอันนี้มันจะเกี่ยวไหมคะมี
ครับผม ครับผม ก็คือถ้าถ้าเป็นอ่า
อือฮึ อืม
ญี่ปุ่นคือ จับมันจับมาได้สดสดใช่ไหมครับผมสดสดแล้วก็ส่วนหนึ่งเขาจะเข้าแช่ฟรีซ
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
ลบสามสิบซึ่งลบสามสิบนี่คืออ่าพยาธิเนี่ย
ค่ะ พยาธิอยู่ไม่ได้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะคือรับรองไม่ต้องกลัวเลยการทานซูชินี่ใช่ไหมคะแล้วในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์นะคะเรามีการคัดสรรยังไงคะ
แน่นอนครับผม ครับผม ครับผม ก็คือทางบริษัทเราเป็นบริษัทจำหน่ายเกี่ยวกับวัสดุอยู่แล้วครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
คือผมเองเป็นเชฟผมก็ต้องเลือกสิ่งสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองครับ
อือฮึ อือฮึ ค่ะ มีการ import มาจาก Japan เลยหรือเปล่า
ครับผม
ก็คือทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
อ่ะฮะรับรองว่าแล้วในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ในในเรื่องของอุปกรณ์เนี่ยอย่างบู้เนี่ยไม่รู้จักอะไรเลยอย่างเงี้ยอย่างมีเสื่อมีอะไรเราก็จะแบบแนะนำมีการ train ให้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับผมคือคือเราเราจะจัดเป็นเซตให้คุณว่าถ้าคุณจะทำซูชิเนี่ยเราจะมีอุปกรณ์อย่างนี้นะอ่าเราเริ่มต้นจากอะไร
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อือ ฮึ การเรียนรู้เลยใช่ไหมคะเริ่มต้นมาจากตรงนั้นเลยค่ะแล้วจุดเด่นของซูชิของเราเนี่ยคืออะไรคะ
ครับผมครับผม ครับผม ก็คือความสดแล้วก็ความอร่อยครับผม
เหรอคะความความสดความอร่อยเลยนี่คือแบบสมมุติว่าถ้าเกิดว่าใครไปทานนี่ต้องรู้เลยว่ามาจากนี่เลยซูชิของเราเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับผมคือเราเราจะมีสูตรเฉพาะของเราคือเราเราจะปรุงน้ำ
อือฮึ อือฮึ
ซูชิของเราเราเราจะปรุงซอสซูชิของเราโดย
ค่ะ ค่ะ
โดยเป็นสูตรของพวกเราเองครับผม
อือฮึคิดว่าซูชิเนี่ยที่อร่อยที่ล้ำเลิศที่สุดเลยเนี่ยค่ะอยู่ตรงไหนอะคะ
ก็คือความสดแล้วก็ความ
อือฮึ
ความกลมกล่อม
ค่ะค่ะแล้วซูชิของเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่หน้ากี่เมนูกี่อย่างอะคะ
ก็คือซูชิมีมีอ่า เป็นร้อยหน้าครับผมจริงๆเป็นร้อยหน้าแต่ว่าเราเลือกเราเลือกสรรที่ที่เราทำการตลาดดูว่า
อือฮึ อือฮึ
คนไทยนิยมบริโภคอะไรมากที่สุดนะครับผมก็ผมคัดมาได้ประมาณสิบกว่าเมนูครับผม
อ่าฮะ อืม อืมเดี๋ยวก่อนนะคะซูชินี่มีเป็นร้อยหน้านี่คือเป็นหน้าที่เราแบบคิดเองด้วยหรือว่ามีมาดั้งเดิมอยู่แล้วอะคะ
ทั้งดั้งเดิมแล้วทั้งคิดใหม่แล้วก็ทั้งประยุกต์ใหม่ครับ
อือฮึ อ๋อก็คือว่าสามารถแบบนำมา mix and match ได้ใช่ไหมคะรสชาติคือไม่เสียแน่นอน
ครับผม ใช่ครับผม
ว่าถ้าเอาอันนู้นมาใส่อันนี้เอาอันนี้มาใส่อันนี้มันไม่ผิดเพี้ยนอะไรอย่างนี้มันสามารถทานได้ใช่ไหมคะ
ฮะ ฮะ ครับผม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 เองก็ยังเคย
อือฮึ อือฮึ
ทำอาหารให้เด็กๆทานคือบางทีผมใช้
อ่าฮะ
หมูยอใช่ไหมครับผมหมูยอกุนเชียงทอดอย่างเงี้ย
ค่ะ อือฮึ อืม
อ่าผมก็ปั้นแล้วก็ห่อด้วย
อ่าฮะ
สาหร่ายแล้วก็ให้เขาทาน
อ่าฮะมีการดัดแปลงอะไรอย่างนี้
ครับผมเขาก็โอเคเขาก็ happy ครับ
บวกกับอาการตกแต่งนิดหน่อยให้เด็กๆให้รับน่าดูรับประทานใช่ไหมคะแล้วซูชิเนี่ยหน้าไหนที่คิดว่าทำยากสุดเลยต้องใช้สมาธิที่สุดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม ครับผม ครับผม
อือฮึ เพราะว่าแบบว่าอย่างแบบการสไลด์ปลาการซอยแบบอะไรอะคะหัวไชเท้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อืม ครับผม
อ่ะฮะตรงตรงเนี้ยคิดว่าหน้าไหนที่คิดว่าเราทำยากสุดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดแบบสมมติคนที่ไม่เคยเรียนมาเลยต้องตั้งใจเลยถ้าเกิดทำหน้าเนี้ยค่ะอือฮึ
อืม ผมว่ามันไม่มีอะไรยากหรอกครับผมเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่ามันขึ้นอยู่ที่ความชำนาญของเราถ้าเราทำบ่อยทุกอย่างง่ายหมด
อืมนี่ ค่ะ อ่ะฮะ นี่
ครับผม
รับรองว่าทุกหน้าเลยแล้วแบบอย่างการสไลด์ปลาอย่างเงี้ย
ครับผม
อ่ะฮะ
คือสไลด์ปลา
มันต้องมีเทคนิคไหมคะ
ใช่เรามีเรามีเทคนิคคือหนึ่งมีดต้องคม
อืม อือฮึ
สองเราต้องเลือกอ่า
อือฮึ
อ่า
ปลานี่อ่ะเดี๋ยวก่อนแอบสงสัยนิดนึงต้องแช่ปลาให้แข็งไหมคะต้องแข็งเลยไหมคะ
ไม่ครับผมไม่คือ
อ๋อไม่ต้องใช่ไหมคะ
ปลาที่ที่ที่จะหั่นได้สะดวกคือเป็นปลาที่นิ่มครับผม
อ๋อเพราะว่าโดยอย่างส่วนตัวบูแล้วเนี่ยเข้าใจว่าสมมุติเนี่ยถ้าเกิดจะสไลด์หมูอ่ะต้องแช่หมูให้แข็งก่อนแล้วถึงจะสไลด์หมูได้บาง อันเนี้ยโดยส่วนตัวบูนี้ก็เลยคิดว่าปลานี่คงจะเหมือนกันอะไรอย่างนี้อืม
คือคือ คือคือตัวนั้นเป็นเป็นเทคนิคในการสไลด์ให้บางเฉยๆครับผม
อ่ะฮะแต่ว่าก็ไม่จำเป็นใช่ไหมคะ
ครับผมมันมันมันขึ้นอยู่ที่ความถนัดของเราว่าเราใช้อุปกรณ์ในการสไลด์คืออะไร
อือฮึ ค่ะ
ถ้าเราใช้เครื่อง
อ่าฮะ
เราเราก็ต้องทำให้หมู
อืม
แข็งหน่อยแต่ถ้าเราใช้ใช้มือเราก็สามารถที่จะ
ค่ะ
ถ้าเรามีความถ้าเรามีความสามารถที่ดีแล้วก็สไลด์บางๆก็ได้
อืม อืมแล้วหน้าไหนอะคะที่คนเนี่ยนิยมมากที่สุดเลยนิยมรับประทานมากที่สุดเลย
เป็นข้าวปั้นหน้าท้องของทูน่าท้องปลาแซลมอนครับผม
อ๋อต้องเลือกส่วนท้องเลย
ครับผมคือมันมีมีมีมันมีความมันครับความมันของ
โอ้โห อือฮึ อ่าฮะ
ของอ่าของ
ของปลาตัวปลานี้ใช่ไหมคะ
ของปลาทูน่าครับ
ค่ะแล้วก็รวมไปถึงประโยชน์ด้วย
ครับผม
ใช่ไหมคะแล้วก็ขอถามนิดนึงว่าราคาต่อชิ้นเนี่ยชิ้นเท่าไหร่อือฮึ
คือเราคอนเซปต์เรา
อืม
อยู่ที่หกสิบบาทนะครับผมกล่องหนึ่งหกสิบบาทเราจะมีเลือกผสมปนกันไปห้าหกหน้า
อ่าฮะ อ่าฮะ
หรือเจ็ดหน้าอย่างเงี้ยเราก็ขายหกสิบบาทครับผม
อ่าฮะ ค่ะขอถามนิดนึงค่ะว่าซูชิของเราเนี่ยแตกต่างจากซูชิทั่วไปตรงไหนอะคะ
คือเราจะปรุงรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของเราครับผมเราจะไม่ปรุงเหมือน
อืม อืม อ่าฮะ
ทั่วๆไปครับผม
อืม
เพราะว่าคือ